ท่ามกลางความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและการเติบโตของธุรกิจวิดีโอสตรีมมิ่งจึงเป็นความท้าทายของสื่อทีวีที่จะเข้าถึงกลุ่มผู้ชมจากช่องทางที่มีอยู่ ช่อง สาม กับการโปรโมทรายการทีวีผ่านสื่อนอกบ้าน โดยมีการโปรโมทโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลผ่านสื่อ Plan B ที วี และ เซเว่น อีเลฟเว่น ปลุกกระแสการเชียร์กีฬาวอลเลย์บอลผ่านแฮชแท็กตบช่วยชาติ Cheer from Home ดึงดูดให้ผู้ชมเข้ามาติดตามการแข่งขันผ่านช่องทางต่างๆของช่อง สาม นอกจากนี้ยังมีการโปรโมทละครเรื่องใหม่ผ่านดิจิทัลเน็ตเวิร์กอย่าง Plan B ที วี เพื่อสร้างการรับรู้และขยายฐานกลุ่มผู้ชม มีการโปรโมทไฮไลท์ละครในแต่ละตอนบนสื่อ เซเว่น อีเลฟเว่น เพื่อเพิ่มยอดการรับชมให้กับละครเรื่องนั้นๆ และดึงดูดผู้ชมให้อยากติดตาม และอีกหนึ่งมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้กับการถ่ายทอดสดการแข่งขันโอลิมปิกเกมฤดูร้อนครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ปลุกกระแสการเชียร์กีฬาผ่านตำนานนักกีฬาโอลิมปิกระดับแชมป์โลกในกีฬาประเภทต่างๆ สร้าง Impact ให้กับแคมเปญผ่านจอ Signature Screen เข้าถึงกลุ่มผู้ชมจำนวนมาก ให้ร่วมติดตามการถ่ายทอดสดในช่องทางต่างๆ ผ่านสื่อ Plan B ที วี และ Plan B ที วี Nationwide ในแคมเปญนี้ยังได้มีการใช้นวัตกรรม Fast Ad ซึ่งสามารถเปลี่ยน artwork บนจอได้มากถึง สี่ ช่วงเวลาต่อวัน และเปลี่ยนคอนเทนต์ได้ทุกวัน สามารถอัปเดตตารางและผลการแข่งขันบนจอได้รวดเร็ว ใกล้เคียงกับสื่อออนไลน์ ติดตามถ่ายทอดสดการแข่งขันโตเกียวโอลิมปิก ผ่านช่องดิจิตอลทีวีดังต่อไปนี้ได้ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้